บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าบนท้องถนนที่จังหวัดอุทัยธานี ดูจะอบอุ่นเป็นพิเศษ เมื่อพี่ตำรวจกำลังตั้งด่าน ตรวจไปตรวจมา พฤติกรรมที่คุ้นตาก็ปรากฏ สายแว้นไม่ยอมสวมหมวกนิรภัยผ่านมาต้องเรียนเชิญ
หมวกพังครับ
อ๋อ
แล้วหมวกแตกครับ
อ๋อความแล้วหมวกแตก มันช่วยได้ไหม
ได้ครับ
ใส่หมวกทุกครั้งนะ
ครับผม
นะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง นะครับ
เพิ่งจะคว่ำมาด้วย
นี้ว่ากล่าวตักเตือนนะแล้วก็มอบหมวกให้ ครั้งต่อไป ไม่ยอมนะ
แม่จากได้ใบสั่งกลายเป็นได้หมวกกันน็อกใบใหม่เอี่ยม แถมมียันให้พุทธคุณเข้าช่วยสะกดวิญญาณนักบิดวินัยหลวม
ถ้าเสียค่าตังค่าปรับมีไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีจะทำไงอะ
ไม่ต้องโทรหาแม่ครับ
โทรหาแม่
โอ้โหถึงกับต้องเรียกคุณแม่ รอดไปพี่ตำรวจเขาใจดี ส่วนหนุ่มนักบิดอีกคน ได้ยันมาก็รีบเอาเข้าหมวก
ทำไมอะลูกทำไมถึงเอาพยานใส่ในหมวก
ให้ปลอดสภาพปลอดภัยครับ
ปลอดภัยจากอะไร
ตำรวจอะตำรวจอะ
<laughs> ตำรวจนะไม่ใช่ผีกะจะใช้ยันกับตำรวจซะงั้น ใส่หมวกกันน็อกเถอะกันได้ทั้งใบสั่งได้ทั้งหัวแตกสภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ